สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านลิมนำโชค ร้านการ์ดเบอร์ต้นๆของย่านบางนาตราดนี่มา เราก็มาต่อเนื่องกันเลยครับผม อันนี้การ์ดอะไรอ่ะโอเคการ์ดสีน้ำเงินนะเราก็มาต่อเนื่องของเราเลยดีกว่า ร้านของเราเริ่มเจริญงอกงามขึ้นไปทนไปอีกโอ้โหแล้วพี่พี่พี่ไม่ต้องรีบก็ได้ครับเพิ่งแปดโมงเช้าโอ้โหน่าจะรีบไปทำงานด้วยแล้วก็แวะซื้อการ์ดใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใช้สเปรย์ฉีดกำจัดกลิ่นให้แล้วกันนะโอเค สวย เอ่อทีหลังรีบก็อาบน้ำมาก่อนก็ได้ครับร้านผมไม่มีที่ฟอกอากาศทีนะตอนเนี้ย มันก็ต้องจำเป็นที่จะต้องอาบน้ำมานะปกติคนเราออกจากบ้านก็ต้องอาบน้ำนะครับไม่ใช่ว่ามาตัวเหม็นหึ่งอย่างเงี้ย เออ ยังไม่มีคนไหนจัด การ์ด Ghost Rare เราไปเลยว่ะ หรือว่าเราจะขายแพงไปไม่มีคำว่าแพงสำหรับคนที่ชอบในวงการการ์ดเฮ้ย นึกว่าพี่จะหยิบแล้วพี่หยิบอันนี้ไปผมลั่นเลยนะลั่นปั้งปืนกูลั่นปั้งเลยไม่ใช่อุ้ยยี่สิบห้าดอลเลยเหรอเราตั้งไว้ราคานี้เลยเหรอ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันว่าเราสามารถเอาอะไรมาวางขายได้อีกบ้าง อืมผมว่าไอเกมพวกเกมไอ้นี้น่าสนใจอยู่นะเราซื้อมาเลยดีกว่าปึ๊บแล้วก็เราจัดมาเลย สักสามแพ็คไปลองก่อนว่ากลุ่มลูกค้าของเราจะสนใจหรือเปล่า ถ้าเขาสนใจเราก็จะแบบเอามาต่อเนื่องได้ไงปึ๊บปึ๊บโอ้จะเป็นเกมการ์ดอย่างนี้เหรอโอเค จะเป็นคล้ายๆบอร์ดเกมนะเออเขาเรียกกันว่าบอร์ดเกม เราขายไปเลยครับสัก สี่สิบสองดอลไป กำไรเหนาะเหนาะ พี่คนนั้นเขาหยิบเลยปะอืมนึกว่าจะหยิบเลยเฮ้ยพี่นั่นพี่ทรงเสพนี่ว่านี่เสียนี่ว่าเสีย เสียแบบ เสียครับมีการ์ด Ghost Rare อยู่ครับถ้าเสียเอาไปตอนนี้คือ ยังไม่มีใครมีในยังไม่ยังไม่มีใครมีเลยนะครับเสียในหมู่บ้านเนี่ยเสียจะเป็นคนแรกที่หยิบไปนะโอ้โหยังไม่สนใจยังไม่ค่อยโดนเลยอะ เสียชอบแบบรูปรูปแนวเสพๆมากกว่าเสียว่าอย่างนั้นโดนใจเสียมากกว่านะ <laughs> เสียไม่สนใจเลยเหรอสักนิดสักหน่อยนะเสียเขาบ่นอะไรอะเสียเขาบอกไม่มีอะไรสักอย่างอะ ไม่มี หรือว่าเราขายของแพงไปวะ นี่นี่ครับอันนี้ครับผมแนะนำอันนี้ อันนี้เลยเนี่ยลายสวยนะพี่เดินมาดูก่อนได้ครับ พี่เขาหยิบอะไรไปอะ โอเคสามดอลได้อยู่ครับ ได้ไปคุยโม้โอ้อวดว่าเรามีการ์ดราคาหลักร้อยอยู่ในมือเป็นผมได้ยินอย่างนั้นก็คืออุ้ยน่าเล่นด้วยจังเลยคนนี้ทรงทรงน่าจะมีเงินนะฮะ โอเคครับผม อะไรอะแพงไปหรอโอเคโอเคแพงไปก็แพงไปเราเหลือสักเอ่อสี่สิบแล้วกัน กำไรนิดนิดหน่อยหน่อยกันเองกันเอง เฮ้ยนึกว่าออกละ ก็ยังไม่ออก เจ๊เจ๊มาซื้อเจ๊ไม่ดูแบบ Ghost Rare ไปหน่อยเหรอเจ๊ ผมว่า Ghost Rare นี่คือได้ไปโอ้อวดกับคนในหมู่บ้านได้เลยนะเจ๊ เออ แพงไปเหรอยังแพงไปอีกเหรอ รอสักเท่าไหร่เดียวสามสิบแปดไปกำไร กำไรสักสิบเก้าโอเคเออหยิบไหม ยังไม่หยิบอีก <laughs> เออเออเอาสเปรย์อันที่เราฉีดจะหมดเอาไปเลย <laughs> เขาจะรู้ไหมว่าว่าเราเอาสเปรย์นั้นมาฉีดให้เขาอะแล้วแบบเอาไปขายไว้เหมือนเดิมไม่รู้หรอกนะเฮ้ย โอ้โห เฉียวว่ะได้ได้รุ่นได้รุ่นนะเมื่อกี้ได้รุ่น นึกว่านึกว่าเอ้ยเอาละเอ้ยหยิบหยิบหยิบไปแล้วต่อหน้าต่อตาผมเลยใครอะโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับเสีย ผมได้เสียคนใหม่แล้วเสียทรงเสพเสียตกกระป๋องไปแล้วอ่ะ โอ้โห พี่วูดพี่โรบินฮูด พี่โรบินฮูดสวัสดีครับโอ้โหพี่คนแรกเลยนะที่ในย่านบางนาตราดที่มีการ์ดในส่วนของ Ghost Secret Rare นะดู ใบนี้เราออกแล้วนะโอ้โหแล้วบัตรเครดิตด้วยไง เอาเอาไปเลยน้อง ทิปที่เหลือพี่ให้แล้วกัน <laughs> แล้วแล้วพี่เขาตึงเกิน สวัสดีครับพี่พี่พี่เอาไปตีการ์ดเหลือผมว่าพี่ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์แน่โอ้โหเสียดาย Ghost Secret ไม่ขึ้นมานี่ถ้า Ghost Secret ขึ้นมาพี่ก็ตีแตกหมดนะผมบอกเลย แล้วมาแล้วไง แล้วเงินเพื่อนเพื่อนสังเกตดูดิเงินเราขึ้นไปเจ็ดร้อยดอลลาร์แล้ว โอ้ ครั้งแรกที่เราจะมีเงินหลักพันดอลลาร์นะ โอ้โหโคตรเดือดอะสามหมื่นกว่าบาทละหลักพันดอลลาร์ ไปเดี๋ยวเราเอาการ์ด ที่เป็นการ์ดขี้เกียจเราลงต่อนะ <laughs> เฮ้ย เราก็ต้องหาเช้ากินค่ำกันอยู่อย่างนี้แหละ ชีวิตเรานะ อย่าเพิ่งท้อแท้จนท้อใจน้ำตาไหลเป็นเม็ดตายังไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวพี่ผมวางการ์ดขายก่อนเมื่อกี้เสี่ยคนนั้นเขาจัดไปแล้วขึ้นมือยังอ๋อยังยังยังไม่ขึ้นมือที โอ้พี่เขาบอกอย่ามาดูดิตื่นเต้นนะโอ้ขอโทษด้วยครับผม <laughs> ตื่นเต้นนั่นเหรอเออการที่เรามีการ์ด rare อยู่ในมือไง แบบคนอื่นเขาไม่มีเหมือนเราอะเออเราก็จะตื่นเต้นหน่อย feel feel สุลต่านเขาเล่นการ์ดกันอะ โอเคครับผม ยินดีให้บริการนะครับอืม feel สุลต่านเขาเล่นการ์ดผมก็พอเข้าใจอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะไม่เคยมี feel อย่างนั้นก็เถอะ <laughs> โอเคบอร์ดเกมเราไม่ออกเลยว่ะ ผมว่าอ่ะงั้นเอาสัก มันราคาอ๋อสูงไปจริงด้วยราคาต้นมันสิบแปดดอลลาร์เอง โอ้โหเรากดจนพลาดพังอ่ะ เอาสักยี่สิบสี่ไปกำไรสักห้าดอล เออมันสูงเกินว่ะผมว่าลืมดูไงว่าราคาล่างไม่ใช่ราคาไพ เราไปยึดติดราคาบนเกินมาเดี๋ยวเราจะไปซื้อในส่วนของเออ เสี่ยเขาชนะเห็นไหมขึ้นเลยเสี่ยที่ซื้อการ์ด Ghost Rare ของคุณไปเขาได้ทำการชนะเออ achievement ปลดล็อกเลย <laughs> เอาไปไปไปเอาไปฉีดที่บ้านด้วยนะเออ ซื้อสเปรย์ไปฉีดที่บ้านด้วยอาบน้ำมาบ้าง โอ้โหใจคอพี่คือจะมาปิวตัวเหม็นหึ่มอย่างนี้ก็ไม่ได้นะร้านผมอ่ะ นี่หรือว่าเราควรลงทุนกับเครื่องฉีดดีวะ ผมว่าควรลงทุนกับเครื่องฉีดดีวะ ผมจะได้ไม่ต้องมาฉีดแต่ถ้าการที่เราฉีดเราสามารถขายได้ด้วยแล้วก็ถ้ามันอยู่ในเครื่องเราเราอาจจะขายไม่ได้หรือเปล่างั้นเดี๋ยวผมค่อยซื้อดีกว่า <laughs> คือเราไปฉีดแล้วเราสามารถกลับมาวางขายได้ไงอันนี้คือเกมโกงเลยนะ <laughs> สิบสามดอลลาร์จุดศูนย์สองนะโอเคครับยินดีครับผมอุ้ยแล้วการ์ดเราออกเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราต้องหาแบบ อะไรใหม่ๆมาให้ลูกค้าเล่นว่ะ อันนี้ตัวโชว์อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นอุ้ยปลดล็อกอะไรอ่ะ อ๋อคนมาตีการ์ด ในร้านเราครบหนึ่งร้อยโต๊ะแล้วเหรอโอเค ยินดีให้บริการครับผม เหมาะสมเลยครับท่าน ท่านสหสจหรมน ปูนร่วมน้อย <laughs> มาหมดอะทุกยกกำลังหกเจ็ด ไปครับไปครับ ไปครับ ใครยังไม่มีการ์ดใบไหนก็สามารถเข้ามาจับจองได้ที่ร้านลิมนำโชคได้เลยนะครับผม บอกได้เลยว่าถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ พ่อค้าคนนี้มันขายเก่งจริงๆเลย ก็ไม่แปลกใจที่มันจะขายได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย ขอบคุณนะครับใครที่มาเยี่ยมชมร้านของเราบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคเอ้ยเจ๊เจ๊สนใจเหรอเจ๊มือใหม่หรือเปล่าครับมีมีอะไรให้ผมแนะนำได้นะเอ้ย เจ๊ซื้อการ์ดหรือยังครับอุ้ยมีการ์ดเป็นของตัวเองแล้วเหรอครับ ถ้ายังไม่มีใครก็มาเล่นกับผมได้นะไอ้เอ้ย ผีล่วงโสดที่ตอนนี้ผีล่วงโสดโอ้ยหนองเศร้านะหนองเศร้ามาคนเดียวหรือหนองเศร้าโอ้ยหนองเศร้ายืนมือมาที่ตา มันมันผัดโตแล้วนะนั่นหนองเศร้าเอ้ย เห็นเธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวแต่งตัวสวยเชียวแบบนี้พี่ถูกใจไอ้ยะ
พูดได้ไหม
อ่ะพูดไป
เป็นควยอะไร
เออโอ้ย อุ้ยแล้วเกมการ์ดออกหมดเลยโอ้นี่ไงเราไปตั้งแพงไงขอขออภัยนะครับพอดีว่าลูกค้าท่านนั้นเขาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการ์ดอยู่นะผมก็เลยแนะนำให้เขาหน่อยเพราะว่าเขาเพิ่งเข้าวงการนะพี่ลองไปเล่นการ์ดกับพี่สาวคนนี้หน่อยครับเออเออนี่ดีดีช่วยสอนพี่เขาด้วยนะเดี๋ยวผมดูแลร้านก่อนโอ้พี่เขามาถึงก็หัวร้อนเลยวะ <laughs> มาโอ้โหกูไม่น่าเข้าวงการการ์ดเลยวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมีขโมยป่ะเนี่ย เดินแปลกๆนะเดินแปลกๆนะถ้าไม่ติดลูกค้าเนี่ยผมค้นตัวแล้วนะ <laughs> ไม่ได้เลยเราเนี่ยไม่ได้เลย โอเคสองดอลลาร์ครับ ตึ๊ดตึ๊ดโอเคครับผม คือเราสามารถเพิ่มอะไรได้ปะตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันว่าเราสามารถเพิ่มอะไรไหมรีวิวตอนนี้ก็ยังเท่าเดิมนะครับ สี่จุดหก ยังไม่เปลี่ยนแปลงเลย อ่าเกมการ์ดเรายังพอมีอยู่ผมว่าเราไปเน้นพวกตุ๊กตาไหม ตุ๊กตาก็น่าสนใจนะ เฮ้ย card shop ของเราเนี่ยเอ้ยยังเพิ่มไม่ได้วะยังเพิ่มไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเราอาจจะจัดเซตบล็อกใหญ่เลยไหมมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ผมว่าไป อืมเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อนแล้วกัน อ่าอันนี้ accessory ซองการ์ดเราได้มาแล้วไอ้พวกอื่นยังปลดไม่ได้นะ มีลูกเต๋าด้วยเหรอลูกเต๋าในการเล่นการ์ดเหรอเฮ้ยน่าสนใจว่ะซื้อ license มาก่อนเลยแล้วกันแล้วก็เราจัดโอ้แพงอยู่นะเนี่ย สามร้อยเลยเหรอ เอาดี มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอลูกเต๋าเนี่ยนะ เฮ้ย ผมโดนเกรียนผมโดนเกรียน เออไหนว่าไหนว่าเป็นคนกลางไงทำไมปล่อยเพลงขนาดนั้นนะ ช่วยด้วยครับผมโดนเกรียน โอ้ยผมโดนเกรียนเฉยอ่ะโอ้ยเห็นไหมตีการ์ดเสร็จชนะชนะหรือแพ้ครับสงสัยทรงนี้จะน่าจะแพ้แน่เลยว่ะ เดี๋ยวผมแนะนำเซตเซตการ์ดได้เป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับผมนี่ เอ่อถ้าตรงนี้ไม่สะดวกก็ที่บ้านผมได้นะเฮ้ย เขาว่าไปโอ้โหจัดแพ็คใหญ่เลยเหรอแสดงว่าเมื่อกี้แพ้หนักหน่วงแน่เลย เขาเลยต้องจัดแพ็คใหญ่ไปเพื่อกำราบไปเจ๊เมื่อกี้ไง เขาจัดแพ็คใหญ่ไปเลย เฮ้ยโอ้โหอะไรวะนะเราสั่งอะไรมาวะซองการ์ดอีกแล้วเหรอ ซองการ์ดเยอะจังอะเราสั่งเพิ่มอีกแล้วเหรอซองการ์ด หรือว่ามันติดอยู่ในนั้นอยู่แล้ววะ เฮ้ยงงๆแล้วนะเนี่ยซองการ์ดมันจะมาทุกรอบเลยเหรอ เฮ้ยงงแล้วนะ ตุ๊ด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 โอเคครับ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เราสั่งมาอยู่แล้วโอเค ตุ๊บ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  เดี๋ยวสักครู่นะครับอุ้ยมาอีกแล้วเหม็นหึงมาอีกแล้วเดี๋ยวผมว่าผมต้องต้องเอาแล้วว่าต้องแบบซื้อไอ้นี้มาละ อุ้ย ทิ้งเลยทิ้งเลยเดี๋ยวเราตั้งราคาก่อนเดี๋ยวจะมีคนหยิบเอา แล้วเราเบิ้ลเลยเราเบิ้ลเลย โอเคครับขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับผมหกสิบเซนเฮ้ยเท่าไหร่อ่ะหกสิบเซนโอเค โอเคครับยินดีให้บริการครับอุ้ยพี่ออกไปเลยนะ พี่ ว่าจะฉีดแล้วแต่ว่าเข้ามาเร็วไปเร็วไงหรือว่าเขาอาจจะนั่งต่อก็เป็นไปได้นะเราต้องดูลูกค้าคนนี้ให้ดีๆเพราะ กลิ่นพี่เปรี้ยวเหม็นหึม โอเค ครบหรือยังโอเคครบแล้วผมว่าต้องฉีดว่ะ ลูกค้าคนนี้ต้องฉีดว่ะ มันนั่งต่อไงมันนั่งต่อไงเสียหรือเปล่าว่าไม่ใช่เสียเสียเราไม่ใช่หน้าตาอย่างเงี้ยผมจำหน้าเสียไม่ได้แล้วว่ะคนที่ซื้อการ์ดเอ้ยใส่ฮูดแดงเออผมจำได้แล้วใส่ฮูดแดงไม่ใช่ฮูดเขียวนะ ไอ้ยะ น่าจะไปตีการ์ดโซนอื่นอยู่ไปอวดการ์ดนี่เขาเรียกว่าไปอวด แน่ ก็คือแบบถ้าพี่รวย โอเคแพ็คหนึ่ง ตอนนี้เหมือนร้านเรากำลังคงที่แล้ว ตอนนี้ร้านเราเริ่มยืนได้ด้วยตัวเองแล้วนะ เดี๋ยวเราจะหาอะไรมาเฮ้ย figure เหรอ จัดมาอีกหนึ่งไป สามร้อยเลยเหรออุ้ยโอเคร้อยห้าสิบก่อนแล้วกัน โอเค มันมากี่ตัวผมขอดูหน่อยแล้วกันนะ มาสองแพ็คเหรออ๋อสิบสองตัวก็ได้อยู่นะ สิบสองตัวแต่ยังไม่มีที่วางขายเหรอวางก่อนแล้วกัน อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็ลูกเต๋าเหมือนกันหูลูกเต๋าเยอะอยู่นะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราลดไอ้นี้ลงหน่อยแล้วกัน ผมว่าขายราคาสักสิบยี่เอ้ยยี่สิบสามน่าจะกำลังดีนะยี่สิบสามจุดแปด เออยี่สิบสามจุดแปด กำลังดีไปเราปิดร้านเลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูวันที่แปดกันเลยครับผม โอ้โหมีคน complain เก้าครั้งน่าจะเป็นด้วยเรื่องที่เราตั้งราคาโคตรจะแพงแน่เลยไปดูวันที่แปดกันครับผมดูกันยาวๆไปนะเกมนี้ บอกได้เลยว่ายินดีนำเหนือยินดีนำเหนือผมกำลังสนุกสนานกับเกมนี้เลยเออ ไปเดี๋ยวเราวางการ์ดขายก่อน ตอนนี้การ์ดในคลังแสงของเราก็เริ่มจะหมดแล้วนะ วางเลยครับปึ๊บ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจะขายในราคาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนแล้วกันเพราะว่าผมคิดว่าการที่เราแบบ เราจะเน้นปริมาณมากกว่าเอ่อ ประสิทธิภาพเอ่อประสิทธิโชคเฮ้ย <laughs> ประสิทธิภาพถูกแล้ว อืม ก็เอาหมดอะ ราคาเหรอโอเคอันนี้ยังไม่ได้ตั้งครับตั้งอันนี้ต่อด้วยครับ โอเคอันนี้ด้วยครับมันไม่เหมือนกันเหรอการ์ดเมื่อกี้ อืม เหลืออยู่ร้อยกว่าดอลแล้ววะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ สี่ดอลลาร์จุดสองศูนย์นะโอเคครับผม อุ้ยเมาส์ลั่นอุ้ยตอนนี้การ์ดเรายังไม่มีอะไรดีๆวะ หรือว่ามันถึงเลิกถึงยามเราอีกแล้ววะ <laughs> คุณลูกค้าครับเดี๋ยวรอผมแป๊บนะผมเปิดการ์ดก่อนเร็วๆเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บอุ้ยเจ็ดดอลมาเจ็ดดอลมา มีให้เห็นเจ็ดดอลมีให้เห็นครับ ต่อเนื่องครับสี่ร้อยมาอีกไหม อุ้ย สี่ดอลลาร์ปะใบเนี้ยสี่ดอลลาร์สี่ดอลลาร์ยังไม่มานะ ยังไม่มียังไม่มี มันจะดวงดีเหมือนรอบที่แล้วไหมวะ เข้าเนื้ออีกแล้วเข้าเนื้ออีกแล้ว อย่านะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุนไม่งั้นก็จะเกลือเหมือนผมโอ้โหยังไม่มีออกเลยว่า อ่าเข้าเนื้อเข้าเนื้อ สักสามสิบดอลมีไหมโอ้โหคือไม่ออกจริงโอ้โหเอาเอาดี อ๋อไม่ออกด้วยแล้วผมทำไงวะเนี่ย เชิญเลยครับเชิญเลยครับอุ้ยลูกค้าเราเริ่มเยอะแล้วนะเนี่ย มาเลยครับมาเลยครับผมเออหนึ่งจุดสามใช่ไหมครับผม โอเค ขอบคุณครับผมอุ้ยลูกค้าเราต่อแถวกันพึบเลยอะน่าจะได้รับการรีวิวจากช่อง MaDee Channel หรือเปล่าเฮ้ยเอาละไง ช่อง MaDee Channel เข้ามาเข้าร้านแล้วก็มาโปรโมทในว่าร้านค้านี้ถูกดีและมีคุณภาพนะครับโอ้โหอย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหาในร้านลิมนำโชคด้วยนะครับโอเคแล้วมันไม่ออกเลยเหรอลูกเต๋าอ่ะ งั้นยี่สิบดอลไปยี่สิบดอล ราคาจบไปเลยราคาจบจบไป คือตอนนี้ไม่ใช่อะไรมันต้องขายให้ออกไง ตอนนี้หมูหมูเรามีที่วางแล้วนี่หว่า วางหมูสัก คู่หนึ่งเลย แล้วก็เดี๋ยวเกมการ์ดเราวางไว้ตรงนั้นก่อน ไม่ไม่ไม่ได้จะไม่ได้จะเปิดครับ โอเค สิบสี่สิบหกเราเอาสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอ ตอนนี้เราอยากได้เงินอย่างเดียว หยิบเลยไหมเฮ้ย โอ้โห เป็นไง เป็นไง แล้วหมูมาสองหมูมาสาม มีหมูอีกปะ โอเคหมดแล้ว เอาไปทิ้งครับ จะมีสิบสองตัวนี่ไง หมูมาสองแล้วมีการ์ดด้วยคนนี้เขาเอาหมดอ่ะ เจ๊คนนี้ก็หยิบหมดอ่ะ ผมบอกไว้ บ้านป่าเมืองเถื่อนแถวเนี้ย ถ้าไม่แน่จริงยังอยู่ไม่ได้หรอก <laughs> Very good <laughs> เออ เอาตามพี่กายมา นี่ อันนี้อะไรอ่ะ ซองการ์ดเหรอ ซองการ์ดเหรอ เอาเอาเติมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมต้องแยก shelf แล้วว่า ตอนนี้มันโอเค ซองการ์ดเราก็ขายออกเรื่อยๆนะ แต่เหมือนไอ้ลูกเต๋านี่ผมจะซื้อมาเยอะเกินไปว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ทยอยขายกันได้เองแหละ ตอนนี้มันยังต้องแบบพึ่งดวงโชคลาภ ถ้าเรามีทุนสักสามสี่พันดอลลาร์นี้นะ น่าสนใจเหมือนกันนะ เออห้าจุด เอ่อ เท่าไหร่วะห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด โอเคครับ ยินดีให้บริการครับผม ผมดูก่อนที่ว่าตรงนี้เราอุ้ย การ์ดนี่ขึ้นราคาเหรอ อุ้ย ขึ้นราคาไปสามดอลลาร์เลยเหรอ ว่าแล้วทำไมแบบขายดีจัง ตอนนี้เราได้กำไรอยู่ที่ผมขึ้นไปที่ สามจุดหก เลยแล้วกันนะ ผมว่า สามจุดหก กำลังดี กำไรสักนี่ตั้งหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลูกเต๋า แพ็กการ์ดเราก็เพิ่มขึ้นอีกนะ เป็น ยี่สิบสอง ดอลลาร์ เฮ้ย ยี่สิบสอง ดอลลาร์ เราขาย ยี่สิบห้า ก็กำไรอยู่ ได้ได้ไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็มีอะไรอีก เราต้องเช็คอันนี้ตลอดเวลานะ อันนี้ลดลงนะ ลดลงเราไม่ซื้อมาขายก่อนแล้วกันช่วงนี้ เอ่อ ตลาดของลูกเต๋า เดี๋ยวเราไปดูตลาดของการ์ด ซองการ์ดเพิ่มขึ้น สองจุดสาม ลูกเต๋าเป็นได้อยู่นะ ซองการ์ดกับลูกเต๋า อันนี้ยังได้กำไรสองกว่า ลูกเต๋าได้กำไรเท่าไหร่ ลูกเต๋าได้กำไรเจ็ดกว่า โอเคก็ได้อยู่นะ อุ้ย ขออภัยนะครับผม เดี๋ยวผมต้องจ้างคนแล้วไหม ยังก่อน ยังก่อน พนักงานของผมอย่าเพิ่งมาก่อนเลย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นติดลบขึ้นไปกว่าเดิมอีก <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับผม ยินดีให้บริการเลยนะครับ โอเค สามดอลลาร์จุดสองสอง ตึ๊ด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  โอเค สามดอลลาร์ครับ ขอบคุณมากครับผม เพราะว่าอะไรอ่ะเมื่อกี้เขาบอกว่าแพงไปหรอ มัน มันก็อย่างนี้ไงลุง ลุงไม่มีเงินลุงก็กลับบ้านไป
นี่บ้าหรือเปล่า
<laughs> อันนี้ออกแนวออกแนว
ฮะ
เอ่อ พ่อค้าหัวร้อนแล้วนะ เออ ไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องบน ไม่เป็นอะไร โอเคครับ ซื้ออะไรบ้างอ่ะ เออ มาเดินตั้งสิบรอบแล้ว เห็นไม่เลือกซื้อเลือกหาอะไรสักทีอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองแพ็คนี้ดูบ้างนะ ไม่ได้เปิดแพ็คนี้นานแล้วว่ะ แพ็คนี้ช่วงนี้เห็นว่าฮิตฮอตด้วยไง เราก็จัดไปเลยกระโดดก่อนแล้วก็ค่อยเปิด ขอแบบสักร้อยดอลน่ะร้อยดอลแพ็คนี้เรายังไม่เคยเห็นเลยนะ แบบ secret rare gold rare อะไรออกได้หมดเลยนะ เออ มาเหอะตอนนี้มาดีรับหมดอ่ะ อุ้ยเก้าดอลลาร์เก้าดอลลาร์มา คุ้มคุ้มเมื่อกี้แพ็คเมื่อกี้คุ้มแล้ว ยังก็ยังไม่โดนอ่ะ ตุ๊กตักตุ๊กตักเอ้ยสามดอลลาร์ โอเค อันนี้เรายังไม่เห็นแบบหลักร้อยเลยว่ะตรงเนี้ย มันจะได้กำไรไหมว่าแพ็คพวกเนี้ย <laughs> เฮ้ยใครบังอ่ะใครบัง โอ้โหเกลือจ้าดเกลือจ้าด ขายดีกว่าโอ้ยขายหมูขายหมู โอเคครับ สามดอลลาร์หนึ่งห้าโอเคครับผม คิดแบบ fast charge ปุ๊บ อุ้ยเมาส์ไม่ทันว่ะสิบเอ็ด ทอนสามหนึ่งสอง โอเคขอบคุณมากครับ การ์ดหนึ่งใบครับผม เอ่อห้าจุดสามห้าจุดสามหนึ่งครับ ยินดีให้บริการครับผม โอเค ไอ้การ์ดตรงนี้เราหมดแล้วเหรอ เอาดี ก็คือแบบขายเทตลาดอะ เอาหือแบบ คนมันต้องเลือกซื้อเรื่องหากันเยอะอะ เดี๋ยวรอเลยครับ รอเลยครับ รอเลยตลาดบ้านเรายังแบบบูมบูมอยู่นะ เรื่องการ์ดเนี่ยยังบูมกันอยู่ สิบดอลลาร์ไป อันนี้ผมตั้งราคาแบบมากกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ทุกอันก่อนเลยนะ เพื่อให้ยอดขายที่คล่องมาก คล่องตัวมากยิ่งขึ้น อันไหน โอเค ตุ๊ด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 อุ้ย ช่วงนี้อันนี้ราคาขึ้นไง คนเลยซื้อเยอะ โอเคครับผมพอดีเลยครับ ไม่ต้องทอน โอเค ลูกเต๋า ลูกเต๋าไม่ออกเลยว่า แพงไปจริงด้วย ผมขายราคาสักสิบแปดดอลลาร์แล้วกัน กำไรนิดๆหน่อยๆ ไม่งั้นไม่ออกเลยอะ โอเค หมู หมูยังพอออกอยู่นะ ลูกเต๋ายังไม่ออกเลยตอนเนี้ย อืม ผมทำอะไรได้อีกบ้าง ขอดูหน่อย เอ่อ อันนี้โชว์ยังไม่ต้องซื้อก่อนมั้ง ตอนนี้เราเอาแค่เน้นขายไปก่อน เน้นขายไปวันๆ โอเค หมูพร้อมกับการ์ดนะครับผม ทอนสี่ดอลลาร์นะครับ สี่จุดแปดห้า นะ ปึ๊บ แล้วก็ โอเค เอ้ย เกิน โอเคครับผม ยินดีให้บริการครับ ผมมาก่อน เอ่อ ตอนนี้ราคาการ์ดก็ยังขึ้นอยู่นะ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องซื้อแบบแพ็คด้วย ลืมไปแล้วแบบแพ็คเราหมดแล้ว ไม่มีใครเตือนผมเลย <laughs> เราซื้อมาสองเลยครับ แบบแพ็คหมด เดี๋ยวโดน complain แน่เลย มีแต่แบบซองไม่มีแบบแพ็ค เอาแบบแพ็ควางก่อนเลย โอเค ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เราเดี๋ยวอาจจะต้องขยายร้านใน อี พี นี้แหละ ผมคิดว่านะ ถ้าต้นทุนเรามาดีอยู่นะ เออ มาครับ มาครับ ขออนุญาตคิดเงินนะครับ โอเคครับ เก้าสิบดอลลาร์นะ เฮ้ย ไม่ใช่ หนึ่ง หนึ่งจุดเก้าเซน ไม่ใช่ เก้าสิบดอลลาร์ เออ ดิไฟ ไม่มีไฟเหรอ อ๋อ ไฟ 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 <laughs> ที่นี่หรือเปล่า <laughs> มันมืดเหรอ <laughs> คนละไฟแล้วมึงอะไฟ โอ้ลูกค้าด่าผมเลยอะโอ้โหน้อยใจนะ อะไรอะ X ไม่มีอะไรพิเศษเหรอ เพซัมเหมือนเดิมหมอหูมีแต่ของเดิมๆหมอลูกค้าบ่นเหรอ ลูกค้าบ่นก็จัดไปดิของเดิมๆหมอ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครแน่ มา โอเคครับพอดีเลยนะครับผม โอ้โหเอาแค่นี้เองเหรอครับ ศูนย์จุดสาม ครับ เฮ้ย เอาเป็นตุ๊บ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 แล้วก็ตุ๊บตุ๊บโอเค อุ้ยหมดแล้วเหรอหมดเร็วจัดเลย การเราหมดเร็วมากอะรอบนี้คือแบบขายขายดีเป็นเทน้ำเทท่า คือวางปุ๊บหมดปั๊บวางปั๊บหมดปุ๊บวางปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเลยอะโอ้โหเดี๋ยวก็รอก่อนนะครับลูกค้า คุณลูกค้าต้องรอสักครู่นะ ผมกำลังวางในส่วนของราคาของการ์ดในแต่ละใบอยู่นะครับโปรดรอสักครู่ โอเค โอเคครับมาแล้วครับผมเอาค้างคาวไว้เหรอครับ I am Batman ตุ๊บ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 โอเคครับ ศูนย์จุดเจ็ด โอเคครบ ยังดีนะครับที่ลูกค้าเขาไม่เดินหนีเราในขณะที่เรากำลังวางของในเชลฟ์อยู่นะก็ยังดีนะเออลูกค้าเขาอาจจะรอได้นะอาจจะบางคนอาจจะไม่ได้รีบร้อนอะไรไงแต่ผมก็เข้าใจบางคนอาจจะรีบก็ไม่เป็นไรนะค่อยมาวันหน้าก็ได้ <laughs> ทีหลังไม่ต้องมาเฮ้ยไม่ใช่มาได้ครับมาได้ ร้านผมรับทุกเพศทุกวัย เออสามสิบเอ็ด จุดสองห้าโอเคครับยินดีให้บริการครับผม เฮ้ยนี่ไงแพ็คใหม่มาละ มีในมีอยู่แปดซองในกล่อง โอเคไม่พอละ แล้วเราแบบเอาเรทคุ้มๆเลยไหมยี่สิบหกไป ยี่สิบหกไปเฮ้ยอันนี้เรายี่สิบห้าจุด ยี่สิบห้าจุดห้าผมว่ากำลังดีครับอืม เหมือนเดิมนี่ว่ามันไม่ใช่แพ็คใหญ่เหรอ หรือว่าผิดแพ็ควะ ผมว่าผมหยิบมาผิดแพ็คแน่เลยโอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด อันนี้หรือเปล่าอ่ะนี่แพ็คสี่เนี่ย ผมว่าแพ็คนี้แน่เลย เดี๋ยวขอวางนี่ก่อนแล้วกันนะ ใช่ไหมก็เหมือนกันนี่หว่า แล้วมันต่างกันไงวะ อืมหรือว่าผมสั่งผิดอันวะ ผมสั่งผิดอันแน่เลย โอเคครับผมโอเคพอดีเลยนะครับ ผมสั่งผิดอันเหรอ ไม่ผิดนะอ๋อมันจะมาเหมือนกับนี่แหละจะมาเป็นคู่ก็คล้ายๆล่างเนี่ยแหละโอเคผมเข้าใจละ โอเค อันนี้เราจะซื้อดีไหมก็ต้องซื้อว่ะ อืม โอ้ไม่มีเงิน <laughs> จะซื้อของแต่ไม่ดูเงินในกระเป๋าตัวเองเนี่ยนะโอ้โห มาดี โอเคครับ เราต้องซื้อแพ็คเล็กมาสัก เอ่อแพ็คเล็กมาสักสอง ปั๊บแล้วก็แพ็คอันนี้มาสักสอง ซื้อมา โอเค <coughs> มันจะหมดแล้วไม่ใช่อะไรหรอกเราต้องเติมของแล้วไอ้นี่มันไม่ออกเลยเหรอลูกเต๋าอ่ะ รีวิวตกแน่เลยถ้าอย่างเงี้ยลูกเต๋าไม่ออกแม้แต่อันเดียวเลย ผมว่าน่าจะอยู่ราคาที่สักสิบห้าแล้วกันอ่ะ สิบหกดีกว่า สิบหกกำลังดีสามดอล สิบห้ามันน้อยไปว่ะ สิบหกออกเลยไหม ออกเลยไหมไม่ออกอ่ะ ออกเออสามหยิบไปสาม นั่นแหละนั่นแหละสิ่งที่คุณคู่ควร <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> ไอซะหน่อย สิบสองดอลลาร์โอเคครับ โอเค โอ้โห เก็บของไว้ด้านในก่อนแล้วเดี๋ยวเราทำการปิดร้านเลยแล้วกันวันนี้ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะเราปิดร้านเลยปิดร้านเลยถูร้านปิดแล้วลุง ลุงดูอะไรอ่ะให้ลุงคนสุดท้ายแล้วกัน ให้ลุงคนสุดท้ายอ่ะ ผมจะปิดร้านแล้วลุงโอ้นั่งรออย่างนี้ผมปิดเลย <laughs> ไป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 ร้านปิดร้านปิดเออ อุ้ยมานั่งอะไรคนจะปิดร้าน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผมวันที่เก้าแล้วจะมีอะไรก้าวหน้าบ้างหรือเปล่าแล้วเจอกัน